สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพา มาเบิ่งล้างแอร์ผู้ใดมีแอร์มือใหม่เนี่ยพี่น้องล้างแอร์เบื้องต้นเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้คนมือใหม่
จ้าคนมือใหม่น่ะสิ
ที่ยัง
ล้าง วิธีล้างแอร์แบบเบื้องต้นแอร์บ่เย็นน่ะจ้ะ
โอ้ที่แอร์บ่เย็นเฮายังบ่รู้วิธีล้าง
แม่นจ้ะ
เออพอดี น้องนุ่งเพิ่นบอกวิธี ล้างแอร์น้องหน้ามนคนไข้แน่คนสารคาม
คนไข้เมียนอนหน้าอีกต่างหาก
นอนหน้าอีกต่างหากเพิ่นเว้าอ้ายเพิ่นเว้าถ้าแอร์บ่เย็น มีวิธีล้างแอร์แบบเบื้องต้นได้เด้อ น้องเขาก็เลยโทรมาบอกวิธีล้างแอร์แบบเบื้องต้นให้เฮ็ดตัวนี้เด้อ
ไหนเฮ็ดแบบไหนจ้ะเบิ่งดู
นี่นี่นี่ อันนี้ฝาครอบนี่พี่น้องนี่ฝาครอบนี่ นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่เอายกอันนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆงัดขึ้น
นี่
นี่หาวางน้องบาดเลย วางเจ้าหาวางวางน้องเจ้า อ่าพอวางขึ้นแล้ว มาเอาแผ่นนี้ออกพี่น้องนี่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 เห็นบ่พี่น้องนี่แผ่นนี่ นี่พี่น้องนี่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  มือใหม่สมัครเล่นพี่น้องนี่นี่
มีแต่ขี้ฝุ่น
สมพ่อแอร์โบเย็นพี่น้องนี่พวกพุ่นแท้ๆเอาใจบัวหลวง มีแต่กี่พุ่นหมูพี่น้องพวก
พี่น้องมีแต่ฝุ่นจ้ะ
โอ้โหเดี๋ยวอันที่สอง ก็ให้ล้างแบบเบื้องต้นนะพี่น้องเด้ออันที่สองนี่ก็ได้นี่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  ดึงผ้านี่ออกพี่น้องนี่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  ดึงผ้าออกมามาเบิ่งทางนอกพี่น้อง
อืม
หมูพี่น้องออกมาแล้วพี่น้องถูนี่พี่น้องผู้ว้าสมพ่อแอร์บ่เย็นพี่น้องผู้ มีแต่ตะกอนพี่น้องมีแต่ฝุ่นเศษฝุ่นผู้รู้พี่น้องผู้ เฮาก็ล้างเลยพี่น้องนี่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 เอามือ เฮาบ่แม่นเอามือล้างเด้อผมควัดให้เบิ่งซื้อพี่น้องนี่นี่นี่ เอาตัวนั้นมาเนาะว้า สมพ่อแอร์ผมบ่เย็น <laughs> หนูพี่น้องผู้ มีแต่ เศษฝุ่นเศษละอองพี่น้องผู้ผู้ผู้ พี่น้องผู้สมพ่อมันบ่เย็นแล้วพี่น้องไอ้ผู้ผู้ไปยายบัวพันธุ์จะไปล้าง
คั่วคั่วคั่ว เอาล้างแบบนี้แหละพี่
เออล้างล้างเลยพี่น้องสีดเลย
ล้างง่ายๆ ติดน้ำเลยนี่
โอ้สีดน้ำแล้วเอาเอาเอาแปรงถูจักหน่อยบ่ครับ โอ้พี่น้องพวก
จ้า โอ้ยบ่ถูก็ออกดีออกง่ายอยู่จ้า
มีแต่เศษฝุ่นเศษละอองพี่น้องพวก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  โอ้โอ้บ่ถูก็ได้
บ่ถูก็ได้จ้านี่
ออกเลย
ออกเลย
<laughs> มีแต่เศษฝุ่นพี่น้องมาที่ถือให้นี่บ้านนี้ตัวนี้ เดี๋ยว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  โอ้นี่พี่น้องสะอาดเลยพี่น้องนี่ เอาถูบีบน้ำใส่แห้งๆ โอ้สำหรับมือใหม่นะพี่น้องเด้อเป็นไผ่มีแอร์มือใหม่ ไม่ไม่รู้วิธีแอร์แอร์ไม่เย็นไม่บ่รู้วิธีล้าง ให้เฮ็ดคือผมเฮ็ดเมื่อกี้เด้อถอดออกมาเลย ถอดออกมาแล้วก็เปิดน้ำสีดใส่เลยพี่น้อง แอร์จะเย็นขึ้น วิธีล้างแอร์แบบเบื้องต้นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือวิธีอีกวิธีหนึ่งพี่น้อง โอ้ยขอบบุญขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อน้องนามนที่บอกวิธี
ร้อยจ้า คนไข้แน่นอนหน้า อีกต่างหาก
ที่บอกวิธีล้างแอร์หนุ่มนามนคนใครแน่นอนนะฮะอีกต่างหากไอ้ซื้อซ่องเพิ่นซื้อซ่อง YouTube YouTube ของเพิ่นหาซ่องหนุ่มนามนคนใครแน่นอนนา เด้อพี่น้องเด้อโอ้ขอบใจหลายๆน้อง
ร้อยแล้วจ้า
อันเป็น
สะอาดแล้วค่ะ
สะอาดเรียบร้อยบ่ครับ
จ้า
อันเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะครับเนาะ
จ้า
เอาสลิปจะหน่อยหนู
สลิดก้อนไฟก็ได้
เอ้ยนั่นพี่น้องเป็นไงเย็นจ้อยๆบาดนี้คือสิเย็นบาดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่มีเนาะ แดดก็บ่มีนี่
ขอบ
สลิดเอา
เอาขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วจ้าเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย